เอามา น่าจะน่าจะโดนโกงแล้วเจ้า เจ้าน่าจะโดนโกงแล้ว นะ เจ้าน่าจะโดนโกงแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น นะเออ เนี่ย เจ้าทั้งหลายก็กดแชร์กันออกไป นะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเข้ามาไหนชื่ออะไร แม่มแม่มแชร์ยัง จะได้เงินในอาทิตย์ผมดูแค่สามวันนี้มีโอกาสได้นะแม่มนะ เจ้ามีโอกาสได้เงินนะ เดี๋ยวดูดิเบนซ์พรุ่งนี้จะมีโชคไหมไม่มีเป็นความฝันไพ่ว่างั้นนะ ไม่มีโชคนะ เร็ว เจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็วเข้า